ຢູ່ທີ່ໝາກອັນນີ້ເນາະ ມັນກໍຈະເປັນແບບ ສົ້ມໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເມົາບໍ່. ກ່າວທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເນາະ ຢູ່ເໜືອຢູ່ໃຕ້ ຢູ່ໃກ້ຢູ່ໄກເນາະ. ມື້ນີ້ກະກັບມາພົບມາພໍ້ກັບບ່າວນິລັນດອນ Channel ຄືເກົ່າເນາະ. ມື້ນີ້ກະຈຸດປະສົງຂອງບ່າວນິລັນດອນກະຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເລາະຫາເຫັດຢູ່ຕາມໂຄກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້ກະບໍ່ໄດ້ຖືຫຍັງດອກ ເພາະວ່າເຫັນເຂົາເອົາລົງຢູ່ເພຈເນາະ ເຂົາວ່າມີເຫັດລະໂງກມັນອອກເນາະຍາມນີ້ເນາະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າບ່ອນບ່າວນິລັນດອນຢູ່ມັນອອກບໍ່. <coughs> ຈັ່ງໃດໄປໃສມາໃສກໍຢ່າລືມແມສເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກໍໃສ່ແມສເປັນປະຈຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊິເຂົ້າປ່າ ຫຼືວ່າຢູ່ນຳໝູ່ຫຼາຍຄົນ ຫຼືວ່າຢູ່ໜ້ອຍຄົນກໍຢ່າລືມໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອຄວາມປອດໄພຂອງເຮົາເອງແຫຼະເນາະ. ມື້ນີ້ກໍກ່າວທັກທາຍສະບາຍດີ FC ເນາະ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງທ່ານໃດທີ່ຍັງຕິດຕາມບ່າວນິລັນດອນຢູ່ເນາະ ກໍຢ່າລືມຄອມເມັນໄວ້ໃຕ້ຄລິບຂອງບ່າວນິລັນດອນເນາະ. ເຂົ້າມາແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສິ່ງສຳຄັນກໍຢ່າລືມຄອມເມັນໄວ້ໃຕ້ຄລິບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວນິລັນດອນຊິພາພີ່ນ້ອງເລາະປ່າເນາະ ແຕ່ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິມີຫຍັງເນາະ. ມື້ນີ້ ຍາມນີ້ກໍເປັນເດືອນ 5 ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເດືອນ 5 ກໍເປັນລະດູໃບໄມ້ມັນປົ່ງໃໝ່ລະງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປທາງໃດກໍມີແຕ່ສີຂຽວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕົ້ນໄມ້ນີ້ກໍເປັນຕົ້ນໄມ້ທີ່ວ່າບ່ອນເຂົາທີ່ເຄີຍຖາງມາກ່ອນເນາະ ມັນຫາກະໃຫຍ່ຫວ່າງໃດນີ້ເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເລາະເບິ່ງຕົ້ນໄມ້ຫຼາກຫຼາຍຊະນິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສ່ວນວ່າຍາມນີ້ກໍຈະເປັນລະດູທີ່ວ່າຜົນລະໄມ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຜົນລະໄມ້ປ່າເນາະ. ລອບໆຕົວຂອງບ່າວນິລັນດອນນີ້ກໍຈະແມ່ນວ່າມີຜົນລະໄມ້ເນາະ ຜົນລະໄມ້ກໍມີຫຼາກຫຼາຍຊະນິດເນາະ ມີຊະນິດກິນໄດ້ ແລະ ຊະນິດທີ່ກິນບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. <coughs> ອັນນີ້ກໍຖ້າວ່າມັນສຸກນີ້ກໍສາມາດກິນໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນ ນີ້ກໍແມ່ນໝາກສານເນາະພີ່ນ້ອງ ສຸກໝົດແລ້ວເນາະ ສາມາດກິນໄດ້ເນາະ ກິນສົ້ມເນາະ ໝາກສານນີ້ເນາະ. ເບິ່ງຊິເອົາມາກິນໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ໝາກໜຶ່ງນີ້ ເອົາບໍ່ໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນໝາກສານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສາມາດກິນໄດ້ຄືກັນເນາະ ແຕ່ວ່າກິນຫຼາຍກະບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ນີ້ ເອົາບໍ່ໄດ້ນີ້ ເກີບຟາດເລີຍ ເກີບຜົງໄກ່ປານຫຍັງນີ້. ອັນນີ້ແມ່ນສົ້ມລະໂມງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພາພີ່ນ້ອງເລາະໄປຕະຫຼອດເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນຕົ້ນເມືອດເນາະ ต้นไม้ก็มีหลากหลายชนิดพี่น้องมีต้นใหญ่ต้นน้อยแหละพี่น้องเนาะ มีทั้ง อันนี้แม่นคือใบไม้ติวนะพี่น้องเนาะนี่ เราสามารถใส่แกงนั้นแกงนี้ได้เนาะ พาพี่น้องเลาะไปยาวๆนะพี่น้องเนาะ อย่าพาเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อด้นแหละบ่ได้เห็นกันจักเทื่อเนาะ ครับสบายดี FC ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะหรือว่าสบายดี FC ที่ว่า ยังอยู่กับบ่าวนิรันดรเนาะจังได๋ก็ฝาก คลิปนี้ ให้พี่น้องเฮา หมดสุขุสุขคนเนาะเข้ามา เบิ่งนำเนาะ มื้อนี้ก็สิพาเลาะป่าหาเห็ดพี่น้องก็บ่ฮู้ว่ามันสิ มีเห็ดหรือบ่เนาะ เห็นเขาเจ้า ลงอยู่ในเพจว่าเห็ดละโงกออกเนาะบ่าวละนิรันดรก็สิพาพี่น้องมา อันนี้แม่นหมากอันนั้นเนาะพี่น้อง มาพี่เฮาสิกินให้เบิ่งเนาะ อันนี้แม่นหมากเมือดป่าเนาะ นี่โอเคปีนกองมาทางนี้เลยเนาะไป ตอนนี้เฮาก็มาอยู่ที่หมากอันนี้เนาะ มันก็จะเป็นแบบ ส้มๆเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเมาบ่ อันนี้ก็สามารถกินได้เนาะ ไผเคยกินแหน่หมากอันนี้บ่ฮู้กินหลายเมาหรือบ่เมานี่ก็ ส้มๆขมๆนำพี่น้องน่าจะเบื่อติ
น่าจะเบื่อที่เนาะ ยามนี้ก็เป็นยามที่ว่าหมากไม้เนาะ สำคัญก็แม่นหมากอันนั้นเนาะพี่น้องหมากม่วงเนาะ ยามนี้ ขมๆ ขมๆส้มๆเนาะพี่น้องรสชาติมันเป็นแบบนี้น่าจะเบื่อกินได้มันกินไปละ10หมากเนาะบ่ฮู้สิเบื่อหรือบ่เบื่อ
มีฮอดเสียงไก่ขอกไก่คันนำเนาะพี่น้อง ไปคนเดียวพี่น้องถ้าว่าโชคดีก็จะได้เฮ็ดเนาะ ถ้าโชคบ่ดีก็จะบ่ได้หยังเลยเนาะ เมื่อคืนนี้ไปการแมงขนุนก็ได้หลายอยู่พี่น้องแต่บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ มาหาการแถวนี้แหละพี่น้อง การแมงขนุนแต่บ่มีตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่ถ้าอยากได้ตัวใหญ่แมง ขนุนนี่เราจะไปขุดเอาตามเงาไม้เนาะ นี่อันนี้ก็หมากใหม่เนาะแต่บ่ฮู้หมากอิหยังนี่บ่กล้ากินบ่เคยกิน อันนี้ก็จะเป็นแมงขี้เถ้าเนาะพี่น้อง แมงสามารถกินได้นี่นี่ เต้นบึบๆบึบๆเลย หลายเนาะอันนี้คันดุจับก็เอาไปคั่วกินนี่ก็ สุดยอดเลยเลยนี่ แมงขี้เถ้านี่ เลาะป่านำบ่าวนิรันดรเด้อพี่น้องเด้อ เลาะมาก็ไกลเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ยังบ่เห็นเห็ดจักดอกเลย ฝากติดตามบ่าวนิรันดรนำเนาะพี่น้องเนาะ สิพาย่างเลาะป่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นป่าที่ว่าเขาจับจองไว้แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นดินที่มีเจ้าของหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นดินที่มีเจ้าของหมดแล้วเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ ย่างเลาะมาเรื่อยๆ ยังบ่พ้อเห็ดจักดอกพี่น้อง พ้อแต่ป่าแล้วก็ผลไม้ป่าเนาะ ก็มีหลากหลายชนิดผลไม้ป่ากันเนาะ ย่างมาไกลเติบแล้วเด้อพี่น้อง มาคนเดียว มาคนเดียวมื้อนี้ บ่มีหมู่มานำ เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดงานเนาะ แต่บ่าวนิรันดรก็ อันนี้ก็มาฮอดฮั้วเขาเจ้าเฮ็ดหนามหมากจับอ้อมเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้องชาวไทยและชาวลาวเนาะ ที่ว่า <coughs> ດົນລະທີ່ບ່າວນິລັນດອນກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດຄລິບ ເພາະວ່າບໍ່ມີເວລາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນັ່ງຢູ່ນີ້ກ່ອນ. ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເນາະ ສະພາບການບ້ານເมืອງເນາະ ໄປທາງໃດກະຢ່າລືມລະມັດລະວັງເນາະ ຢ່າລືມໃສ່ແມສເນາະ ກ່ອນອອກຈາກບ້ານຈາກເຮືອນເນາະ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງທີ່ວ່າໂລກມັນວຸ່ນວາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າຝັ່ງໄທຫຼືວ່າຝັ່ງລາວເນາະ ກໍເປັນຫ່ວງພີ່ນ້ອງຊາວໄທແລະຊາວລາວເນາະ. ກໍມີຄລິບຫຼາກຫຼາຍເນາະ ທີ່ວ່າເປັນກະແສພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າສາວລາວເອົາບ່າວໄທມາທ່ຽວຊ່ວງສົງການເນາະ ຊ່ວງເທດສະການເນາະ. ມັນກະບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຄວາມຜິດຂອງຜູ້ໃດເນາະ ເພາະວ່າຍາມນັ້ນກະເປັນຄວາມຜິດທາງສາວລາວ ແລະກະບ່າວໄທເນາະ. ສາວລາວກະແບບວ່າຜິດກະທີ່ວ່ານຳຄົນທີ່ວ່າເຂົ້າມາບ້ານເມືອງເຮົາ ທີ່ບໍ່ຖືກກັບກົດໝາຍບ້ານເມືອງເນາະ ລັກລອບເຂົ້າມາເນາະ ນັ້ນກະເປັນສິ່ງທີ່ວ່າຜິດພາດຢ່າງໃຫຍ່ເນາະ. ຖ້າວ່າມາຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍນີ້ ຫຼືວ່າຕ້ອງໄດ້ຕວດຕາມດ່ານແມ່ນຫຍັງ ກະຖືວ່າຈະບໍ່ເປັນກະແສໂຈມຕີຄືແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພີ່ນ້ອງຊາວໄທ ແລະ ຊາວລາວເນາະ. ຕອນນີ້ກະລາວເຮົາມັນກະພົບກັບບັນຫາເລື່ອງແບບວ່າໂຄວິດນີ້ມັນກະແຜ່ຫຼາຍຢູ່ລາວເນາະ. ຕອນນີ້ມື້ໜຶ່ງກະຕິດກະປະມານຫ້າຄົນຫົກຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼືມື້ວານນີ້ຄືວ່າ 60 ປາຍຄົນພຸ້ນນະ. ເຈີອີກແລ້ວຜົນລະໄມ້ທີ່ວ່າແຊບທີ່ສຸດນີ້ພີ່ນ້ອງ.
แต่บ่ฮู้มันบ่เห็นเนาะ ทางนี้ ทางนี้ ต้นมันอยู่ทางนี้ อู้ นี่พี่น้อง หอมสุดยอดเลยแหละนี่ อันนี้แม่นหมากพอกเนาะพี่น้อง ไผเคยกินหมากนี่แน่พี่น้อง เดี๋ยวซอกหาก่อน มันสิมีหล่นนำบ่ ตัวนี้มันเน่าละ กินบ่ได้ละ หมากบ่ดกบ่ โอ้ ดก ต้นหมากพอกเนาะ ก็เป็นข่าวเป็นกระแสเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าสังคมโจมตีเนาะ ทั้งสองก้ำสองฝ่ายเลยเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะ ให้เป็นกำลังใจเนาะ จั่งใดก็มันผิดพลาดไปแล้วก็ให้แล้วๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ถือสาเอาโทษเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อยากให้จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าผู้ใดชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะ สิ่งสำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวนิรันดรเนาะ เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็บ่าวนิรันดรก็บ่มีโอกาส และก็บ่มีเวลาที่ว่าจะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมเนาะ ก็บ่มีดอกว่าคลิปดีๆ เด่นๆ ให้พี่น้องเฮาได้รับชม มีแต่คลิปแบบนี้แหละนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็บ่มีเวลาปานใดเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือหมากเมือดเนาะ หมากเมือดใหญ่เนาะ สามารถกินได้หมากมันนี่เนาะ หมากเมือดนี่ แต่มันบ่ทันสุกนี่ ถ้ามันสุกจะกินเนาะ ว่าส้มๆ ขมๆ นำเนาะ รสชาติมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิเบื่อหรือบ่เบื่อ บ่าวนิรันดรก็กินไปแล้วสัก 10 เม็ดเนาะ 10 หมากนี่เนาะ มันก็บ่เห็นเป็นหยังเนาะ มีเสียงไก่ป่าขันทางนั้นเนาะ ถ้า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ก็อย่าลืมรักษาตัวเนาะ พี่น้องชาวไทยและชาวลาวเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าโควิดเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมใส่แมสเนาะพี่น้องเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย